คุณยังเสียเวลาทุกเช้าวันละ 30 นาทีเพื่อเปิด Gmail พิมพ์หัวข้อ ใส่เนื้อหา และทำการแนบไฟล์แล้วส่งให้ลูกค้า ซึ่งข้อมูลลูกค้าแต่ละคนไม่เหมือนกันทั้งหมด 30 คนอยู่ไหมครับ ถ้าใช่ คุณเปิดถูกคลิปแล้ว เพราะคลิปนี้จะทำให้คุณประหยัดเวลาขั้นต่ำวันละ 30 นาที ลดค่าใช้จ่าย เพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน ผ่าน Template Pro ที่คุณใช้เพียง Google Sheets ส่ง Gmail แบบอัตโนมัติแทนคุณ เพียงแค่ตั้งค่าง่ายๆ และกดเพียงคลิกเดียว ก็สามารถยิงอีเมลแบบอัตโนมัติได้ หมดปัญหาการทำงานซ้ำๆ ประหยัดทั้งเวลาและค่าใช้จ่าย ทำให้คุณสามารถเอาเวลาไปดื่มกาแฟอร่อยๆได้เลยครับ ลองไปชมกันครับ สวัสดีครับ ผมกู Bookintelligent นะครับ ตอนนี้ทำงานประจำอยู่และเป็นเจ้าของธุรกิจด้วย ในคลิปนี้ผมจะมาแชร์ Template Pro ส่ง Gmail แบบอัตโนมัติด้วย Google Sheets โดยในคลิปนี้จะแบ่งออกเป็นทั้งหมด 4 part นะครับ part ที่ 1 ปัญหาที่ผมเจออยู่และเวลาที่เสียไป 2. วิธีการใช้งานระบบ Template Pro ว่าทำงานอย่างไร 3. เปรียบเทียบข้อดีข้อเสียของ Template Pro ตัวนี้กับเครื่องมือตัวอื่น และ 4. รายละเอียดการสั่งซื้อใต้ลิงก์ description นะครับ part ที่ 1 นะครับ ปัญหาที่ผมเคยเจอในอดีต ในตอนนั้นนะครับ ผมเป็นผู้จัดการเขตการขายที่บริษัทเอกชนแห่งหนึ่ง ทุกๆเช้านะครับ ผมก็จะต้องมาส่งข้อมูลยอดขายทุกวัน วันละประมาณ 30 เจ้า ถ้าเปิด Gmail แล้วส่งข้อมูลแบบนี้นะครับ ก็จะใช้เวลาประมาณ 45 วินาที ถึง 1 นาทีในการส่งต่อเจ้า เพราะว่าจะต้องมีการเปลี่ยน subject เนื้อหานะครับ แล้วก็ไฟล์ attachment ยกตัวอย่างเช่น dealer A นำส่งข้อมูลยอดขายประจำวันที่ xxx เนื้อหาก็จะเป็นสวัสดีท่านผู้จำหน่าย A แล้วก็แนบไฟล์ยอดขาย A นะครับลงไปเนาะ แล้วก็จะวนลูปอย่างเงี้ยในทุกๆเมล พอมาใช้ template ตัวนี้นะครับ ก็สามารถประหยัดเวลาตรงนี้ไปได้วันละ 30 นาที ถ้าคิดเป็นต่อเดือนก็คือประมาณ 15 ชั่วโมง และถ้าคิดเป็นต่อปีก็คือ 180 ชั่วโมงต่อปี เพียงแค่กดเพียงคลิกเดียวนะครับ ปัญหาที่ 2 ครับ ในตอนนี้เนี่ยผมมีทำเพจ Bookintelligent อยู่ ในทุกวันนะครับ ผมจะมีการเก็บ Gmail สำหรับคนที่มา Subscribe ผม ผมก็จะมีข้อมูล Gmail เนี่ยเป็นฐานข้อมูลประมาณหลักพันหลักหมื่น ก็จะมีการอัปเดต Newsletter เนาะหรือบทความใหม่ๆ บล็อกใหม่ๆหรือสินค้าใหม่ๆ ให้กับทางคนที่มา Subscribe นะครับ ก็สามารถใช้ template ตัวเนี้ยในการส่ง Gmail ได้ หรือถ้าเป็นธุรกิจของคุณนะครับ ก็สามารถใช้ template ตัวเนี้ยไปทำ Gmail Marketing ได้นะครับ ปัญหาที่ 3 นะครับ ถ้าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจ อาจจะต้องมาจ้างพนักงานแอดมินเพิ่มเดือนละประมาณ เงินเดือนอยู่ที่ 12,000 ถึง 15,000 บาท แต่ถ้ามาใช้ตัวนี้เนี่ยก็สามารถประหยัดตัวนี้ไปได้ และสุดท้ายครับ คุณอาจจะต้องไปเสียเงินใช้แพลตฟอร์มอื่นๆ ในการทำ Gmail Marketing เช่น บริการรายเดือนของ Google Workspace Mailchimp นะครับ ก็จะตกเดือนเฉลี่ยประมาณ 7 ดอลถึง 20 ดอล แต่ว่า Template Pro ตัวนี้นะครับ สามารถจ่ายเพียงครั้งเดียวแล้วใช้งานได้ตลอดชีพ รวมถึงสามารถไปแก้ไขโค้ดสคริปต์ที่ผมเขียนไว้ได้ เดี๋ยวผม demo ให้ดูนะครับ มาดู template Google Sheets ส่งอีเมลแบบอัตโนมัติกันนะครับ ใน template นี้เนี่ยจะมีองค์ประกอบทั้งหมด 2 ชีตนะครับ โดยชีตแรกเนี่ยจะเป็น bulk email เนาะ ก็คือเป็นสิ่งที่เราต้อง set up ไว้ส่งหาลูกค้าในทุกๆวัน แล้วก็ในชีตที่2เนี่ยนะครับ ก็จะเป็น get attachment path เนาะ เอาไว้เอาลิงก์ที่เราจะแนบไฟล์มาใส่ในชีตแรกนะครับ คราวนี้เนี่ยเดี๋ยวผมเริ่มจากโจทย์ก่อนแล้วกัน ในวันนี้เนี่ยผมจะส่งข้อมูล xxx นะครับให้กับทางลูกค้าทั้งหมด 10 เจ้าเนาะ สมมุติว่ามีทั้งหมด 10 เจ้าแล้วกันนะ เป็น dealer 20001 นะครับ ถึง 2010 ก็จะเป็นการนำส่งข้อมูลอะไรต่างๆเนาะ ไม่ว่าจะเป็นยอดขายเนาะ หรือว่าอาจจะเป็นพอร์ตการลงทุนนะ ประจำวันที่ YYY ก็แล้วแต่ที่จะเซตนะครับ แล้วก็ในส่วนของ body ตัวเนี้ยเราสามารถเปลี่ยนได้นะฮะว่าโอเคเรียนทีม dealer X นะครับ เรียนทีม dealer Y เรียนทีม dealer Z ตัวนี้เราสามารถไปผูกสูตรมาได้เนาะ เพราะว่าตรงนี้เราจะ vary ตามฐานข้อมูล คราวนี้นะครับ สิ่งที่ผมจะแนบไปเนาะก็จะเป็นข้อมูล xxx ของแต่ละที่ด้วยนะอย่างตอนนี้ผมมีเตรียมข้อมูลไว้แล้ว ก็คือเป็นไฟล์ข้อมูลยอดขายเนาะประจำวันที่นี่มีทั้งหมด 10 เจ้านะครับ โดยผมจะเอาข้อมูลตัวเนี้ยมาแนบแล้วก็ส่งไปหา Gmail ที่ต้องการจะส่ง โดยเริ่มต้นเนี่ยผมอาจจะเริ่มจากไปที่ get attachment path ก่อนเนาะซึ่งตัวเนี้ยผมมีการผูกตัวลิงก์ไว้หมดแล้วนะ พอกด run อันนี้ก็จะเขียนว่าดึงไฟล์ทั้งหมดเสร็จสิ้น 10 ไฟล์ครับก็จะเห็นว่าข้อมูลที่ set up ไว้ใน Google Drive ตรงเนี้ยนะครับมันจะมาโผล่ตรงนี้เป็นชื่อเนาะตั้งแต่ 20001 ถึง 20010 นะครับ ผมก็แค่เอาสถานที่ไฟล์นะครับ ตัว attachment ตัวนี้ ไปวางไว้ตรงนี้นะครับ อันนี้จะเป็นการแนบไฟล์แล้วนะฮะหลังจากนั้นนะครับ ผมก็จะส่งนะก็ให้กด run นี้จะเขียนว่า run script นะครับ แล้วก็รอสักครู่หนึ่ง ระหว่างนี้จะเข้า Gmail ให้ดูนะครับ นี่กำลังส่งอยู่ เรียบร้อยครับ อันนี้ก็จะเป็นการส่งข้อมูลเห็นไหมครับ ตั้งแต่ 11:48 เนาะ ตอนนี้ประมาณ 11:48 เนาะ 2001 นะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ จนถึง 20010 นะครับ อันนี้ก็จะเรียบร้อย พอเปิดขึ้นมา ข้อมูลก็จะครบสวยงามตามที่เราเซตไว้นะครับ ก็คือ 20010 นะส่งข้อมูลประจำตึ๊ดๆๆแล้วก็สิ่งที่เราเซตไว้ใน body ทั้งหมด ครับ แล้วก็มีไฟล์แนบ ที่เราเซตเอาไว้ก็ครบเรียบร้อย พอกลับมาดูนะครับ ข้างขวาเนี่ยก็จะมี log โชว์ด้วยว่า status เนี่ยส่งไปแล้ว done นะครับ แล้วก็ขึ้น time log ขึ้นมา ครับเสร็จวันที่ 10 เดือน 8 เนาะเวลา 11:48 นะครับ อันนี้ก็เรียบร้อยแล้ว คราวนี้เนี่ยนะครับ สมมติว่าเป็นวันรุ่งขึ้นแล้วกันเนาะ ต้องส่งข้อมูลใหม่ แล้วก็ไป กด refresh ตรงนี้ นะหรือจะกดลบตรงนี้ก็ได้นะครับเนาะก็ตรงนี้จะหายไป ครับแล้วเราก็อาจจะเปลี่ยน ชื่อเนาะตรงนี้เป็นข้อมูลวันที่ 16 อย่างนี้ไปเรื่อยๆ หรือเราอาจจะเปลี่ยนอย่างนี้ก็ได้ว่าเปลี่ยน 15 นะครับ เป็น 16 เนาะเนื่องจากมันเป็น spreadsheet นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถ ทำได้ค่อนข้าง flexible มากๆเนาะเหมือนกับตัว Excel ตัวหนึ่งเลยอาจจะเราจะไปผูกฐานข้อมูลมายังไงก็ได้นะครับ เพื่อจะมาพิมพ์ subject และ body นะ อันนี้คือฟังก์ชันตัวที่ 1 ละกัน นะครับ ฟังก์ชันตัวที่ 2 นะครับ ผมเขียนให้มันส่งแบบ preview email ได้ ครับ ก็คือก่อนที่จะส่งเนี่ยนะฮะให้มันโชว์เนื้อหาก่อน นะแล้วค่อยส่งก็ได้นะครับ แล้วก็ด้านซ้ายมือเนี่ยนะครับจะมีสคริปต์นะครับสคริปต์ในที่นี้หมายความว่าจะส่งหรือไม่ส่งเนาะยกตัวอย่างเช่น วันนี้เนี่ยผมไม่อยากส่ง 2 เจ้าเนาะก็คือ 2002 กับ 2003 ตรงนี้ ผมก็จะเปลี่ยน no ตัวเนี้ย เป็น yes นะ เพราะอะไรเพราะว่า สคริปต์เนี่ยหมายความว่าจะให้ข้ามบรรทัดนั้นไหมหรือจะไม่ให้ข้ามเนาะถ้าให้ข้ามก็ yes มันก็จะข้ามแล้วก็จะไม่ส่งเนาะ แล้วอันเนี้ยผมให้มันเป็น preview email ด้วย นะครับ เดี๋ยวลอง test กันดูแล้วกัน ขยายนิดนึงนะฮะ ก็จะกด run พอกด run ตัวนี้ปุ๊บเนี่ย ก็จะขึ้น preview and send นะฮะ เราก็จะ run บรรทัดแรกเนาะนะฮะ subject 20001 เนาะ แล้วก็เรียนทีมผู้บริหาร 201 เนาะ ถ้าเราตรวจสอบและโอเคถูกต้องนะครับ ก็กด yes ก็จะส่งไป แล้วก็มันจะข้ามไปบรรทัดที่ 8 เลยนะครับ เพราะว่าตรงนี้เราให้ yes ไปแล้ว มันก็จะไปรันบรรทัดที่ 8 คือ 20004 นะฮะ อันนี้ถูกต้องก็กดไป อันนี้ 20005 นะครับ อันนี้สมมติเราเขียนผิดอะไรบางอย่างเนาะ เราก็อาจจะกด no เนาะ พอกด no เนี่ยมันก็จะไม่เซ็นบรรทัดนั้น กดไปเนาะ มันก็จะรันไปเรื่อยๆ จนถึงตัวสุดท้ายนะครับ คือ 200010 นะฮะ เรียบร้อยครับ อันนี้ก็จะ finish script เนาะ จะเห็นว่ามันจะโชว์ขึ้นมาว่าบรรทัดที่ส่งเนี่ยนะอย่างบรรทัดแรกส่งเนาะ บรรทัด 2 บรรทัดนี้ไม่ส่ง เพราะว่าเราเซตให้สคริปต์เนี่ยเป็น yes นะครับ แล้วก็ตัวนี้ส่ง แต่ตัวเนี้ยเรากด no เนาะ ตัวที่ 9 เนี่ยเรากด no ไม่ให้ส่งนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะไม่มี time log ตรงนี้ขึ้นมา แล้วตัวที่เหลือก็จะโชว์ขึ้นมาเนาะ อันนี้ก็จะเป็นการแท็กข้อมูลเพื่อ recheck นะครับว่าได้มีการส่งไปหรือยังครับ แล้วก็ถ้าเราจะส่งใหม่ก็ไปกด refresh ตรงนี้นะครับ มันก็จะลบ row ตรงนี้ให้หมดนะฮะ แต่ว่าถ้าเราไม่กดเราก็สามารถลบแบบนี้ก็ได้นะ delete ไป โอเค คราวนี้ผมขอปรับมาเป็น send email เหมือนเดิมแล้วกันนะครับ send email กับ preview email เนี่ยนะ ก็จริงๆ โดยส่วนตัวผมเนี่ยจะใช้ send email ไปเลย เพราะว่าใช้ระบบนี้พอสมควรแล้วนะครับ ก็มั่นใจว่าเราเขียนถูกหมดแล้ว ก็จะกดส่งเนาะ คราวนี้นะครับเช็คโควต้านะครับ เช็คโควต้าในที่นี้เนี่ยเอาไว้ดูว่าครบโควต้าหรือยังนะครับ จริงๆแล้วข้อจำกัดของตัวการใช้ Gmail แบบฟรีเนี่ยนะครับ ก็คือวันหนึ่งเนี่ยเราจะสามารถส่ง API เนาะหรือว่าใช้ App Script ตัวเนี้ยนะครับได้วันละ100คนนะครับเนาะ ก็คือถ้าเราส่งเกิน 100 คนเนี่ย เราอาจจะต้องไปซื้อค่าบริการเนาะหรืออัปเกรดพรีเมียมของตัว Gmail เนี่ยให้มากขึ้นเนาะก็จะตกอยู่ขึ้นอยู่กับว่าเราจะใช้โปรแบบไหนของทางเขาเนาะแต่ว่าสำหรับตัวผมเนี่ยเนื่องจากว่าเป็นธุรกิจขนาดเล็กเนาะหรือเป็น SME เนี่ยนะครับด้วยการที่ส่งประมาณ 100 คนเนี่ยนะครับเพียงพอแล้วเนาะต่อวัน ถ้าเกินเนี่ยก็ไปส่งวันรุ่งขึ้นนะครับทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะ ประมาณนี้เดี๋ยวจะมีเปรียบเทียบให้ดูนะครับว่าการใช้ Google Workspace หรือ Mailchimp เนี่ยนะครับอาจจะต่าง เรื่อง cost เนี่ยจะต่างกันเท่าไหร่นะครับ โอเค ลืมบอกเมื่อกี้เนี่ย เริ่มต้นนะครับ มีทั้งหมด 100 คนเนาะแต่ว่า ช่วงเช้าเนี่ยนะครับผมอาจจะมีส่งไปแล้วนิดหน่อยเนาะแล้วก็มีส่งไป เมื่อกี้ประมาณ 2 รอบนะครับทั้งหมดเนาะก็จะหักไปนะส่งไปประมาณ 28 คนนะครับมันก็จะหักไปตรงนี้ ตัวนี้นะครับ ต่อไปนะครับฟังก์ชันตัวที่ 3 นะครับก็คือ run auto loop เนาะกับ stop auto loop เนาะ อย่างที่บอกไปนะครับ ตัว Apps Script ตัวเนี้ยนะครับสามารถส่งได้วันหนึ่งเนี่ยประมาณ 100 คนเนาะแต่ว่าในกรณีที่ผมทำ email marketing เนาะ ผมมีฐานข้อมูลที่อยากจะส่ง newsletter นะครับหรือว่า อัปเดตบล็อกให้กับ คนที่มี subscribe ผมเนาะซึ่งยอดฐานข้อมูลผมเนี่ย ที่เก็บไว้เนี่ยอาจจะมีอยู่หลักพันหลักหมื่นนะครับ วันหนึ่งเนี่ยส่ง100คนเนี่ยไม่พอเนาะถ้ามีทั้งหมด 1,000 อีเมลที่ต้องส่งเนี่ยก็อาจจะต้องใช้เวลาวนลูปเนี่ยทั้งหมด 10 วัน นะครับผมก็เลยเขียน run auto loop ตัวนี้ออกมา เดี๋ยวผมทำให้ดูแล้วกัน กด run auto loop นะครับ อันนี้เรียบร้อยนะครับ มันก็จะโชว์ว่า batch รอบนี้เนี่ยส่งไป 8 ฉบับ นะเพราะว่าอันนี้ใส่ yes เอาไว้เนาะ แต่ว่าตัวเนี้ย จะมีโชว์ขึ้นมาว่า พอ run auto loop นะครับ อย่างที่บอกไป คืออันเนี้ยมันมีแค่ประมาณ 8 ฉบับใช่ไหมครับ แต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามถ้าเรามีทั้งหมด 1,000 คนแล้วกันที่เราต้องส่ง นะฮะ มันก็จะรันไปวันหนึ่งเนี่ยก็คือประมาณ 100 คน นะครับ แล้วมันก็จะตั้งระบบ ว่าให้ไปส่งวันพรุ่งนี้ อีกทีหนึ่งเนาะ บวก 24 ชั่วโมงแล้วกันนะครับ อย่างตอนเนี้ยเห็นครับ 11:57 ใช่ไหมฮะ วันที่ 10 เดือน 8 เนาะ ระบบเนี่ยมันก็จะไปเช็ค วันพรุ่งนี้นะครับ วันที่ 11 เดือน 8 เวลา 11:56 เนาะ ก็คือบวก 24 ชั่วโมงเนาะ เราก็จะเช็คว่ามันมีแถวตรงเนี้ย สมมติว่าวันรุ่งขึ้นเนี่ยผม จะมีอีเมลตรงเนี้ยมาเพิ่มเนาะ แล้วก็เนื้อหามาเพิ่มตรงเนี้ย มันก็จะไปเช็ค วันพรุ่งนี้นะฮะ ว่ามีแถวเพิ่มมาไหมนะครับ ถ้ามี นะครับ มันก็จะส่งแบบอัตโนมัติเลยนะเพราะผมตั้ง trigger ไว้แล้ว เดี๋ยวให้ดู trigger นิดนึง กด App Script นะครับ นะครับ อันนี้จะเห็นว่าตัว Trigger เนี่ย ครั้งถัดไปนะครับ มันก็จะส่งวันพรุ่งนี้เนาะ 11 โมงเดือน 8 11โมง56 เนาะ ก็จะมาทำการรันอีกรอบหนึ่งนะครับ เป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะ อันนี้คือการรัน Auto Loop นะครับ แต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามถ้าสมมุติเราจะไม่รันแล้วนะครับ ก็ให้กด Stop Auto Loop ให้ลบการตั้ง loop ออกไป อันนี้จะเขียนว่าลบกำหนดการตั้ง loop เรียบร้อยแล้ว ตรงนี้ก็จะหายไปนะครับ แล้วถ้ามาดูตัว App Script ตัว Trigger ตัวนี้ มันก็จะหายไปเหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นหลักการคร่าวๆนะครับสำหรับการทำ Gmail ส่งแบบออโต้นะครับเนาะเดี๋ยวมาดูตัวอย่างที่ผมใช้งานจริงนิดนึงนะฮะ อันนี้จะเป็นตัวอย่างจริงนะครับที่ผมใช้งานเนาะผมก็จะมีคนที่มา Subscribe ผมเนี่ยเป็นระดับหลักพันถึงหลักหมื่นเนาะแล้วก็วันหนึ่งเนี่ยผมก็จะให้ส่งประมาณ100รายครับไปเรื่อยๆนะก็จะเห็นว่ามันดันไปเรื่อยๆตรงนี้ครับแล้วรอบนี้เนี่ยก็จะมีการเช็คในวันถัดไปนะซึ่งผมก็จะมีเขียนหัวข้อที่ผมอยากจะอัปเดตนะครับต่างๆเนาะอันนี้คือวิธีการทำ Gmail Marketing นะ เป็นเทมเพลตที่ผมออกแบบมาใหม่ต่างๆนะฮะแล้วก็เนื้อหาอีเมลเนี่ยที่ส่งไปครับก็จะสวยงามเนาะนี่ก็จะเป็นเพิ่งสร้างเทมเพลตใหม่ล่าสุดนะครับระบบติดตามรายรับรายจ่ายเนาะแล้วก็มีแนบเรื่องของเอกสารต่างๆแล้วก็มีแนบลิงก์ประมาณนี้ครับอันนี้คือตัวอย่างจริงในการทำ Gmail Marketing ละกัน คราวนี้นะครับมาดูรายละเอียดของเทมเพลตตัวนี้เพิ่มเติมผมมีเขียนเรื่องรายละเอียดไว้หมดแล้วนะครับในเว็บไซต์ของผมจะแนบลิงก์ให้เข้าไปอ่านชมดูได้นะครับ ก็จะอธิบายถึงฟังก์ชันฟีเจอร์ทั้งหมดเนาะก็ฟีเจอร์หลักๆของมันนะครับก็คือสามารถส่งอีเมลจำนวนมากได้นะครับแล้วก็แนบไฟล์จาก Google Drive ได้ มีระบบ Auto Loop นะส่ง Preview อีเมลก่อนส่งได้นะครับบันทึกเวลาและสถานะ แล้วก็เช็คโควต้าคงเหลือนะครับเนื่องจากว่าวันแต่ละวันเนี่ยจะส่งได้ประมาณ100ฉบับต่อวันเนาะแล้วก็สร้างรายชื่อไฟล์แนบจากโฟลเดอร์ได้คราวนี้นะครับมาดูการเปรียบเทียบกับระบบอื่นนะฮะ Template Pro เนื่องจากว่าอันนี้เพิ่งออกมาใหม่นะครับ ก็ผมจะตั้งราคาอยู่แค่ 249 บาท จ่ายครั้งเดียวแล้วก็ใช้ได้ตลอดไปนะถ้าเทียบกับเจ้าอื่น เช่น Mailchimp นะครับ อันนี้ก็จะต้องเสียเป็นรายเดือนนะ ประมาณ 13 ดอลถึง 20 ดอลก็ตกประมาณ 400 ถึง 700 ครับต่อเดือนนะ แล้วก็ Google Workspace เนี่ยนะครับ ก็ตก 7 ดอลถึง 22 ดอลต่อผู้ใช้ต่อเดือนนะครับ แล้วก็เรื่องของการแนบไฟล์เนี่ย Template Pro ของผมเนี่ยแนบได้ 4 ไฟล์เนาะ แต่ว่า Mailchimp เนี่ยอาจจะแนบได้แค่ลิงก์ครับ แล้วก็ Google Workspace เนี่ยก็แนบได้นะครับ แต่ว่าข้อจำกัดเนาะ เนื่องจากว่ามันเป็น template ที่เอาไว้ส่ง Gmail แบบฟรีนะครับเนาะ เพราะฉะนั้นจะใช้ได้ 100 คนต่อวันนะครับ แต่ว่าถ้าอัพขึ้นเป็น Google Workspace เนี่ยก็สามารถใช้ได้เป็น 2,000 คนต่อวันเนาะ แต่ Mailchimp เนี่ยก็ 10,000 บาท 10,000 คนต่อเดือน และอันนี้ 2,000 ต่อวันเนาะ ขึ้นอยู่กับโปรที่ใช้ละกันเนาะ แล้วก็อันนี้ผมมี Auto Loop ให้นะแล้วก็ใช้งานง่ายนะครับของผมเป็น Google Sheets นะครับ ก็จริงๆแล้วต้องบอกว่า template ตัวนี้ก็จะเหมาะกับ SME แล้วกันครับที่อาจจะส่งวันหนึงเนี่ยไม่ได้เยอะมากนะวันหนึ่งอาจจะตกอยู่ประมาณ 50 รายเนี่ยผมว่าเอาอยู่เนาะแต่ว่าสำหรับบริษัทใหญ่ๆนะครับเนาะอาจจะต้องมีการส่งอีเมลวันหนึ่งระดับหลักพันหลัก 5,000 นะ ก็แนะนำให้ใช้พวกแพลตฟอร์ม Mailchimp หรือ Google Workspace ดีกว่านะครับ เพราะว่าอันนั้นนะจะมีระบบ tracking ด้วยครับแต่ว่าอันเนี้ยสำหรับคนที่ใช้ SME เนี่ยก็ค่อนข้างเพียงพอแล้ว แล้วก็สำหรับคนที่สนใจนะครับ สามารถสั่งซื้อตรงนี้ได้นะครับ โดยอันนี้จะเป็นเลขที่บัญชีนะครับ หลังจากที่มีการโอนเงินเข้ามาก็แนบสลิปส่งมาที่ไลน์ของผม ก็จะมีแอดมินตอบกลับไปให้นะครับ ภายใน 2 ชั่วโมงนะสิ่งที่จะได้รับนะครับก็คือจะมี Google Sheet Template สามารถดาวน์โหลดติดตั้งได้เลยนะฮะแล้วก็มีวิดีโอ demo tutorial แบบละเอียดนะครับ แล้วก็วิธีการทำงานแบบ SME วิธีการทำ Email Marketing นะครับ รวมถึงมีคู่มือ PDF สอนใช้งานอย่างละเอียดในทุกขั้นตอนนะครับ ก็คลิปนี้ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ